สวัสดีครับ ไปด้วยกันที่คลิปนี้พาทุกท่านมายังหอโหวดที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตามข้อมูลนะครับว่า ข้างบนเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ เราขึ้นไปชมหอโหวดกันนะครับ พาขึ้นไปชมกันว่าด้านบนมีอะไรกันบ้างนะครับ ตามมาครับ มีครับทางขึ้นครับ พาขึ้นมาชมกันครับ นี่ทางทางเข้านะครับ ท่านนำอาหารขึ้นเข้าไปครับ ต่อไปครับ ไปท่านขึ้นชม ด้านบนกันนะครับ สแกนเนี่ย
เอาลงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เชิญค่ะ
โอเค ขึ้นด้านบนกันแล้วนะครับ
สุริโลมีได้แก่ ก.พระศรี
ถึงด้านบนแล้วนะครับ
และพระบวชที่มี
มองเห็นชื่อพัดเมือง ร้อยเอ็ดครับ ไม่เห็นพระองค์ใหญ่นี่ ผู้พันเมืองร้อยเอ็ดนะจำชื่อไม่ได้นะครับ แล้วตอนนี้ที่เห็นเนี่ยบึง ผานไทยครับ เนี่ยบึงผานไทย ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ มีอะไรอื่นครับ มีสกายวอล์กด้วยนะครับ เป็นพื้นกระจกครับ โอ้ข้างล่างมาเห็นบึงผาชัยนะครับ พื้นกระจก โอ้โห หวาดเสียวเชียวครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห เหยียบมัน โอ้โหนะหวาดเสียว หวาดเสียวครับ ไม่กล้าเดินนะครับ ไม่กล้ายืน หวาดเสียว มีพระอยู่ครับ พระพุทธมงคลมิ่ง พระพุทธมิ่งเมืองมงคลครับ พระบรมสารีริกธาตุและ พระพุทธมิ่งเมืองมงคลครับ มีทิวทัศน์เห็นบึงผานชัยครับ มีจำหน่ายของที่ระลึกด้วยนะครับ ต่อไปเตรียมลงกันแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไปด้วยกัน Variety กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ